อยู่มั่ง
อันนั้นที่เรากินเรื่องอะไร
ตอนนั้นบอก มติจะเปลี่ยน
เอาไว้ตลับหนึ่งพี่ให้
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนอะไร เขาจะเปลี่ยน
เอ้ยหายมันอยู่นะ
ที่ตอนมติเราสิบสองทางชั่วโมงเขาจะว่า เปลี่ยนไหมนะ
เฮ้ยเนี่ยเขาจะอาจารย์จอยไม่รอรอด้วย
โอ้เบาไม่เข้า วันที่สิบสองมติเรา จะให้รุ่นวันนั้น
ขาดความไม่ได้โขมันยี่ดีงาน
หลังจากที่มันเซอร์ไพรส์น้องเสร็จไอ้
ทั่วยัง
เนี่ยเอาดี
ทั่วยัง
มีภาษาอยู่
อยู่สนามกีฬาเลยนะกลางสนามเลยนะ
เออเออเออ
กลางสนามกีฬา
เห็นพี่แทยังอ่ะมีแบบว่า
กลางสนามกีฬาเลย
มีคนแต่งหน้าให้อ่ะค่ะ
เล่นตรงนั้นเลยนะใส่ตรงกลางสนามเลยคนอื่น
มันทั่วยัง
นวดอยู่นั่น
ข้างบนตรงนี้อ่ะมันมันเดี๋ยวมีแป้งเดี๋ยวมันไม่มีแป้ง
ก็จะมีคนนึงลงไปเรียก ฟังฟังฟังเรียกแถว
ไม่เอาหรอกกูอายวะ
งั้น ประตู
มีแท่งอะไรเว้ย
ประตูไป
ทั่วยัง
อยู่กลางสนามเลยนะให้รุ่นตรงนั้นเลย
หันข้างนี้ ตรงบริเวณตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ที่บ้านกันที่บ้านกัน
โอ้ยแต่งหน้ามันเป็นไงเว้ย
สโม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยบริเวณปากแกเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
คนมันเยอะแล้วมัน
สโมจะว่า
วุ่นวายด้วยแม่ง
ช่วงเป็นช่วงซ้อมไงก็มาพละดีเลย
ไหนดู
ทั่วยัง
ว่า
โอเคละ
สิบสาม
เอาเอา
ช่วงนั้นเขาจะไปเซอร์ไพรส์กันไง
เอาตรงไหนอีก
เซอร์ไพรส์กันเซอร์ไพรส์
อุ่นอ่ะ
เด็กเอ้ยเด็ก
ไม่รู้นะอ่า
บอลแรกเตะบอลไหม
ไม่รู้สิ ไม่มาก็แล้วแต่
ไม่ต้อง
ทั่วยัง
ตรงกูนี่ตรงเอครับดี
โอเคแล้ว
ถ้าพวกโซเชียลต่าง
ชูแป้งชูแป้ง
ที่มาเซอร์ไพรส์เพื่อนก็
อุ่นเนี่ย
ก็คือเพื่อนนี่แหละในปีหนึ่ง
ไหนดูหน่อย
มาเซอร์ไพรส์กัน
มันจะแตกนี่แล้วตามนี้เอง
เซอร์ไพรส์พวกโซเชียล ให้กำลังใจ